ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะอย่าง Shopee Lazada หรือว่าการจองโรงแรมนะฮะเวลาไปจองกับ Agoda Booking.com หรือว่าสั่งอาหารออนไลน์ผ่านแอปนะฮะอย่าง Food Panda หรือ Grab Food นะฮะ ShopBack คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะทุกๆ ครั้งที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณจะได้เห็นร้านแทบจะทุกร้านเลยนะฮะมากไปกว่านั้นคุณจะได้รับเงินคืนฟรีๆ เมื่อช็อปผ่าน ShopBack นะอยากให้มองเราเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่จะรู้ดีลที่ดีที่สุดตลอดเวลา เราจะมีทุกอย่างเลยนะฮะจะมีตั้งแต่การช้อปปิ้งออนไลน์จาก Lazada Shopee JD Central นะฮะการจองโรงแรมออนไลน์นะอย่าง Agoda Booking.com การสั่งอาหารออนไลน์ Grab Food หรือว่า Food Panda มากไปกว่านั้นเราจะมีอีกโอ้หลากหลาย category มากนะครับไม่ว่าคุณจะทำประกันออนไลน์นะคุณจะสั่งจองบ้านออนไลน์อย่างได้เงินคืนเลย ที่เคยเปิดดูตอนนั้นประมาณ 970,000อะไรเงี้ยฮะหรือว่าตอนนี้น่าจะมากกว่านั้นแหละนะฮะเขาทำเป็นเหมือนบริษัททัวร์เขามาใช้ ShopBack เป็นเหมือนตัวกลางนะฮะแล้วก็เอาตัว cashback ตรงนี้ไปแล้วก็จองให้กับทางน่าจะเป็นลูกค้าของเขาอะฮะบางคนก็ชอบไปเที่ยวเนี่ยแหละฮะแล้วก็เวลาจะจองเที่ยวกับเพื่อนเขาจะเป็นคนอาสาจองให้นะฮะจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินจองอะไรต่างๆให้แล้วเขาก็จะได้เงินคืนไป ShopBack คือเพื่อนที่จะเป็นนักช็อปตัวยง ที่จะรู้ดีลที่ดีที่สุดตลอดเวลา มากไปกว่านั้นเพื่อนคนนี้ก็จะให้เงินคุณไปด้วยทุกๆ ครั้งที่คุณช็อป ShopBack คือแอปพลิเคชันนะครับที่เมื่อลูกค้าเข้ามานะฮะเขาจะได้รับเงินคืนทุกๆ ครั้งที่เขาจะไปซื้อของออนไลน์นะฮะไม่ว่าเขาจะไปท่องเที่ยวออนไลน์ หรือว่าจะสั่งอาหารออนไลน์ ได้เงินคืนทุกครั้งเลย รวมไปถึงเขาจะได้รับดีลที่ดีที่สุดนะฮะเราจะรวมมาให้หมด รวมไปถึงพวก voucher code ต่างๆ ใช้ง่ายแค่กดเข้ามาหน้าแอป ShopBack แล้วก็จะมีดีลต่างๆ ให้ มีร้านค้าต่างๆ ให้ คุณก็แค่กด 1 ครั้ง เราจะทำการส่งคุณไปที่แอปพลิเคชันนั้น หรือว่าเว็บไซต์นั้น แล้วคุณก็ช้อปปิ้งนะฮะหรือว่าจองโรงแรม หรือว่าสั่งอาหารตามปกติ หลังจากนั้นก็จะมีเงินคืนเข้ามาในบัญชี ShopBack ของคุณ สมมุติทางลูกค้าคนหนึ่งเปิดเข้ามาในแอป ShopBack นะเป็นคุณแม่แล้วกันนะฮะเขาต้องการที่จะซื้อผ้าอ้อมมีดีลของ MamyPoko อยู่นะจะเป็นเงินคืน 15%นะฮะณวันนั้นเขาจะได้สมมติวันนั้นเป็นมีส่วนลดใน Lazada เหมือนกันลด 30%เขาจะได้ลด 30%แล้วถ้าเกิดซื้อผ่าน ShopBack นะเขาจะได้ 15% cashback on top ไปอีกที่เป็นเงินสดๆของเขา นะเข้ามาเลยโอนเงินเข้าธนาคารให้เขาเลย นะฮะนั่นก็คือดีลที่เขาจะได้รับจาก ShopBack แล้วเราค่อนข้างการันตีได้เลยว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะได้ในโลกออนไลน์แหละถ้าเกิดคุณมาใช้ ShopBack นะฮะง่ายๆเลยก็คือปกติสมมติจองผ่าน Agoda เข้าผ่าน ShopBack ได้เงินคืนน่าจะ 5% นะฮะการสั่งอาหารปัจจุบันอย่าง Grab Food นะฮะเขาจะได้เงินคืนครั้งละ 5 บาท ลองถามดูว่า <laughs> อย่างปีนึงเขาสั่งอาหารกี่ครั้งนะฮะบางคนสั่งทุกวันอย่างเงี้ย สั่งทุกวันวันปีหนึ่ง365 วัน เขาก็ได้เงินคืน 365คูณ5 เงินฟรีๆครับผมว่า user ของเราประมาณสัก 4 ล้านคนนะฮะณปัจจุบัน ส่วนใหญ่จะเป็น e-commerce นะฮะที่จะทำให้คนได้มาลองใช้ครั้งแรก รองลงมาจะเป็นทางการสั่งอาหารออนไลน์ ซึ่งยอดโตขึ้นเยอะมากในปีนี้นะฮะโดยเฉพาะตอนที่มีโควิดเข้ามานะครับจะได้เห็นเทรนด์ตรงนี้สูงขึ้น สุดท้ายคงเป็นยอดท่องเที่ยวนะฮะซึ่งเป็น category ที่โตเร็วมากปีที่แล้วสำหรับ ShopBack แล้วกัน แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดก็ทำให้ยอดตกลงไปค่อนข้างเยอะ จากแต่ก่อน 100%นะฮะตอนที่ยังไม่ได้มีสถานการณ์โควิดนะฮะตอนนี้ยอดน่าจะเหลือประมาณสัก 10%ของที่เคยมีนะฮะ ในปีนี้เทรนด์ที่ดูเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคที่ชัดเจนที่สุดคือ ผมว่าคนมาลองใช้ออนไลน์เยอะขึ้น ตอนที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาที่เราเห็นน่าจะประมาณสัก 30%ได้ที่โตขึ้นของ e-commerce นะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคในการสั่งอาหาร จะได้เห็นว่า Food Delivery ต่างๆเนี่ยฮะมียอดที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันสตาร์ทอัพจริงๆแล้วมันคือการตอบโจทย์ลูกค้า ตอบโจทย์ทาง partner ของเขา ซึ่งผมว่าถ้าเกิดใครทำตรงนั้นได้ มันก็จะกลับไปที่basic ในมุมมองผมแล้วกันนะครับมันยังมีโอกาสเสมอ แต่ว่าคุณก็แค่ต้อง make sure ว่าคุณ add value แล้วก็มี impact ให้กับทางลูกค้า แล้วก็ยังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ที่มีเทศกาลช้อปปิ้งมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น 9 9 11 11 12 12นะฮะรวมไปถึง จะเป็นช่วง High Season แล้วกันในการท่องเที่ยว ถ้าเกิดเป็นปีปกตินะฮะก็จะได้มียอดพวกอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะ มากไปกว่านั้นเราจะมี launch ตัวคอนเซปต์ใหม่ที่ตอบสนองให้กับทางแบรนด์นะฮะอาจจะเป็นคอนเซปต์ที่ชื่อว่า ShopBack More ที่จะการันตีเปอร์เซ็นต์ cashback ที่มากกว่าเป็นรูปที่เราให้ลูกค้าคือ คุณเข้ามาที่ ShopBack นะฮะเราอยากจะการันตีว่าคุณจะได้ดีลที่ดีที่สุด